กลับสู่ ตัวเราเช่นเคยซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในโปรเจกต์แมสเปล่าจำชื่อไม่ได้ แต่ก็เกม Roblox นะฮะไปหาเล่นดูนะสนุกมากเลยผมก็เล่นมาประมาณนึงแล้วล่ะ เล่นมาได้ประมาณ10 นาทีแล้วมาดูกันว่าผมเก่งขนาดไหนนะแต่ก่อนจะไปดูนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของผมเองด้วยนะครับโอเคฮะมาเริ่มกันเลย ไปไกลเยอะได้แล้วหนึ่ง เกมนี้เราไม่ได้ตีกัน แต่จะเป็นการแบบว่าทุกคนเห็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไหมฮะถ้าโดนโจมตีเนี่ยมันจะยิงกระเด็นไกลเรื่อยๆนะแล้วถ้ายิงเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ยคือกระเด็นไกลเลยแหละ ไม่กระเด็นอ่ะ ไม่กระเด็นอ่ะ กระเด็นนะ แล้วมันมีแบบท่าพิเศษด้วยนะ นี่ มันจะมีทุบลงด้วยนะแต่ทำไม่เป็นอ่ะ ไปมา เอ้ย ว้าย ไอ้แล้วก็ก้าวไปไง กระเด็นไกล ไปวิ่งนะ อ่ะ เปิดมือ บอกไว้เกษตรก็เป็นไปได้ โอ้ยที่ผมไปซื้อที่เอเซอร์ไลฟ์ที่373คิวนะฮะนานเลย ผมใช้คาร์มาสเตอร์ตัดได้เลยนานอ่ะ เนี่ย จะลงวันไหนนะจะลงวันศุกร์เลยนะเพราะว่าคลิปมันยาวประมาณ20 นาทีเลยอ่ะแต่จริงรอ2 นาทีสู้ นี่ผมใส่โค้งเขายกเว้นเก็บเนี่ยนะ เป็นจริงแล้ว รู้สึกว่าตึงมาก ถ้าจะไม่เป็นแบบมีอันอื่นด้วยนะเยอะเลยแหละ แต่ไม่รู้จะมาปลดล็อกไง ไปแบบว่าสอนเล่นแบบสอนแบบอะไรอย่างนี้หน่อยได้ไหมฮะ แบบมาคล้ายๆสอนคุณไหม โอ้ย โอ้ยต่อยพังว่ะ โป๊ะ ไป โป๊ะ ดูแล้วของไอ้ โอ้ยตึงอยู่ตึงอยู่ นี่น่าจะประมาณ5 นาทีนะเพราะเดี๋ยวตัดนานเกินเดี๋ยวไม่ได้ลง ที่ว่าไม่ได้ดูคลิปนี้ ซึ่งถ้าผมไม่ได้ลง วันอาทิตย์ตามที่ลงตารางไว้นะฮะคือผมติดงานแต่งที่นะแต่ทุกคนได้ยินเสียงเพลงคือนั่นแหละฮะเขาเปิดลำโพงกัน โอ้ย งัดขึ้นแล้วก็ ไม่ช่วยเลย ไป โป๊ะ เป็นความดีอ้อยโดนไป ได้ค่ะบอลนะ ได้ใครปะ ได้หนึ่งได้หนึ่ง โกโจได้วิชินจิ จับตัวแล้ว ตัวเลยอ๋อ ตัวระเบิดตัวอ๋อไม่ใช่ระเบิดเขากูจะขึ้นยังไงอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดเขาไหมเนี่ยไม่น่ารอด เฮ้ยหรือว่าจะรอด แล้วก็อยู่นานอยู่นะ มีตังค์1,250แล้วไหนดูซื้ออะไรได้ 9,000 เลยเหรอ เฮ้ยอันนี้อ๋อสามตัวนี้ฟรีนี่หว่า อ๋อมันฟรีว่าอยู่ทำไมคนเล่นเยอะ เก็บตังค์เอาไว้ซื้อนักมวยแล้วกันขอลองเล่น ตัวนี้หน่อย อัศวินนะมา เฮ้ยเท่อยู่ ที่แรก ปากของหน้านี่คือยังไง อ๋อพุ่งไปเกียบนี่คืออะไร อ๋อนี่น่าจะแบบกระแทก อ๋อเขาอันนี้น่าจะเคาน์เตอร์ว่ะอันนี้น่าจะเคาน์เตอร์หาดูก่อนหาดูก่อน ทิ้งไม่โดน เกียบ โอ้ย ว้าย โอ้ยเป็นการขัดไปบางช่วงนะผม โอ้ย อยากหาคนเคาน์เตอร์ก่อนหาคนเคาน์เตอร์ อุ้ยไม่มีใครตีอ่ะ ไอ้ ประเด็นเว้ย เฮ้ย กระเด็นติดกำแพงเลยอ่ะ มาเท่วิ่งถอยก่อนเชิบ มาอุ้ยกดผิด ตีข้าซิ ตีกูโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ หาจังหวะก่อน หาจังหวะก่อนทุกคนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ เราก็ตีเราก่อนตีฉันหน่อยตีฉันหน่อย ใครก็ได้ตีข้าว่า เอ้าไม่ตีเหรอนึกว่าตีสิ โอ้ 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 ตบกระเด็นเลยที่ตบ เอ๊บ เอ๊บ เฮ้ยเป็นไง combo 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 ม่วง อุ้ยนี่ไง เคาน์เตอร์กระเด็นไกลนะ อาจจะเป็นเพราะว่านี่คนเล่นเขาเยอะด้วยแหละนี่ไม่ถึงว่ะ อาบน้ำแล้ว แรงเหลือเกินโอ้โหกระเด็น กระเด็นไปกิโลเลย บอกด้วย จะไปไหน จะมาด้วย ทิ้ง เข้าโอ้ ก็ไม่ใคร กระเด็นไกลเพราะว่า ไม่ถึง โอ้ โอ้ เว้ยโอ้ย อ่ะ มาไหนวะเนี่ย กูไปไหนครับเนี่ย รีบไปก่อน โอ้ ช่วงนี้คนเลือดน้อยเยอะนะ เคาน์เตอร์ โอ้กระเด็นไปนู่นเลยไปเอาก่อนเอาก่อน เนี่ยไม่ถึง การต่อสู้ของเราจะเป็นตำนาน ก็ตีกันไม่โดนว้ายว้าย เฮ้ยขอเก้าหน่อยไม่ถึง ตายหลายรอบนะตูเนี่ย อ๋อมา เรามาเล่นตัวนี้ดีกว่านักธนู อ้าว ลืมเปลี่ยนตัวเดี๋ยวขอตายก่อน ตายก่อน โล ลืมเปลี่ยน เอาใหม่ มา นักธนู เฮ้ยเท่อยู่นะ เท่อยู่นะ มาลองดูทุกคนยังเหมือนเดิมปะเอาเหมือนเดิมหมายถึงแบบกระโดดขึ้นลงอะไรเงี้ยนะมาชุดแรก โป๊ะไปข้างหน้า วิ่งรัวๆอันนี้ หมุนเนี่ย ไอ้ระเบิดระเบิด อะไรอะ อะไร มันมีคนยิงผมมันไม่ทันเลยอะ ไม่เหรอ แล้วอยากรู้ตอนปกติ อ๋อไม่ที่เลยระยะไกลได้เลย ผมก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้ดิผมคิดว่าขอระยะไกลอยู่แล้ว ไหนดู skill หน่อยดิ โอ้ มันได้ยิงแรงขึ้นปะ นี่นะ แม่ง ยิงระยะประชิดเนี่ยแหละ เดี๋ยวแตกด้วย เอาแตกด้วย โอเค ว้ายโดนเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ปะ ว่าน่าจะใช่ โป๊ะ ไปไกลๆยิงแม่งให้ตกไปเลย งานนะเว้ย เออ ไปไกลๆตาย ตายไหมนะ ไม่ตายวะ เฮ้ยมันไม่มันรอด มันรอดอ่ะ มันรอดมันดวงมันแข็งปะ แต่ มันลงไป ไม่โดนไม่ กูตัวเอง บาย โอเคคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ